เขาจะมา ปลาตลาดอยู่ตั้งเชียงใหม่
ติมพามาซื้อปลา
ยังมาพาใช่ปะเอาอันนี้เอา
ที่ไหนครับ ซื้อปลาที่ไหนครับ
ที่เชียงใหม่
ตลาดคำเที่ยง
ตั้งแค่อย่าเอา
ปลาพาไปดูปลาข้างในเราไปดูปลาข้างในไป ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น ติมนี่ปลาเยอะแยะเลย ติมไปซื้อปลาก่อน
นะ ชิบะก่อนบ๊ายบาย
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
เราต้องลองจับจังจัง มาตัวนี้มาเดี๋ยวมันจะมาตัวนี้เดี๋ยวมาตัวนี้ มาตัวนี้มันจะกัด มาตัวนี้มันจะกัดตับ
เราเสร็จประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำยานะครับสำหรับน้ำอันนี้คือเป็นน้ำบาดาลนะครับ
ใช่
ก็เราจะใช้แค่2อย่างก็คือ น้ำทำให้ปลาน้ำทำให้น้ำใสนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือฆ่าเชื้อโรคนะครับ แต่ถ้ามีคลอรีนสำหรับบางบ้านที่มีน้ำประปาคลอรีนก็ต้องใส่น้ำอีกตัวนึงนะครับ โอเค
หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ที่ร้านขายปลาทุกที่แหละครับ โอเคไป อันนี้ใส่ คือเปิดมาใส่ช่องนี้นะครับ
ขอโทษหน่อย
นี่นะครับ มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าให้ใส่ยังไง แล้วก็หลังจากนั้นอีก 24 ชั่วโมงนะครับ เราถึงจะใส่ปลาได้นะครับ ให้น้ำพ้นสภาพ ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะตายนะครับ
จริงๆมันได้ตู้ปลาสัตว์ที่เดียวมามีได้ตู้ปลาอยู่ตรงนี้มีปลาตรงนี้มีกับมีห้างปลาทำดูปลาข้าว
แล้วกดยังไงรู้ไหม
ก็
สอนสิ ถ้าเราเปลี่ยนสีเราต้องกดตรงไหนลูก
นี้ ปลาไปสีแหว
ติมกดปิดลูกหนูต้องกดปุ่มค้างไว้แป๊บนึงเบาๆลูกไม่ต้องจิ้ม แล้วมันก็จะเปิดใหม่ เวลาเปลี่ยนสีต้องกดเบาๆนะแตะเบาๆ แตะเบาๆลูกแตะเบาๆอันนี้ปิดเลยถ้าแตะแรงมันจะปิดเลยรู้ไหม พอแล้วลูกแตะเบาๆ เห็นไหม
ทำไมสีไว้ ทำไมมาน้ำมือจะ
แตะเบาๆมันจะเปลี่ยนสีได้
อย่าปิด อย่าปิด
ในเวลาให้อาหารปลา ก็กดตรงนี้ได้ กดปุ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะให้อาหารปลาได้ แล้วถ้าให้อาหารอัตโนมัติเราก็ต้องเข้าในมือถือใช่ไหมโหลดแอปของเสี่ยวมี่ที่เป็นตู้ปลาใช่ไหม แล้วให้ป๊าป๊าทำใช่ไหม
ผู้ใหญ่
ป๊าก็จะให้อาหารได้เวลาเราไม่อยู่บ้านใช่ไหมเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมลูก บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
พูดก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
แต่ได้แบบนี้หน่อย
อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมจับไว้
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไว้
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กดแชร์ไว้
ให้น้องไอติมด้วยนะครับ
อันนั้นอาจารย์ครับแต่ได้แบบนี้แม่ ไม่เอาได้เดี๋ยวมาดูกัน มีหัวหอยปลา มีสี มีสีเหลืองปลา ปลากับจิม ดู ดูมาเป็นสีได้ ดูดูดูต้นไม้ดูใบเดินนี้ โอ้
ระดาชอบไหมระดาชอบไหม ถามน้องสิ
ดูบาตัวใหญ่ดูบาตัวเล็ก ดูบาตัวเล็ก
ชอบ ระดาชอบไหมคะ
อันนี้คือเบบี
ระดาเอาไหมพี่ติมเอาให้ระดาเอาไหมเอาไหม
น้องยังไม่เอาน้องไม่ชอบตัวนี้
ระดาชอบตัวสีอะไร
น้องชอบตัวนี้ จับปลา
ให้แม่มุกพาไปซื้อเนาะ ไปซื้อมาอีกเยอะแยะเอาไหม
ไม่ใช่แต่อันนี้ของติม อันนี้ของติม
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย